หน้าม้าด้วย เล่นน้ำไหม
มีปลาไหม โอ้น้ำกันเลยจะท่วมมาฟังนี่เหรอนะ
เขามันยืดหนีน้ำแล้วเนี่ย น้ำเริ่มมาแล้ว
ไป
น้ำเต็มห่วยแล้ว
เดี๋ยวเหรอ มาแล้ว
โอ้ลมบนเขาไปได้บ่เนี่ย
ว้าย
ย่าบอกไม่มีน้
โอ้น้ำมามัน
นี่ปลาไอ้นกมันมาหากินปลาด้วยนะโอ้ยสวย
นี่นะปลามันขาเลยเนี่ยโอ้เขา
เด็ อ้าข้าวอย่างสูงเลย นี่กำลังออก งวง
อุ้ยมา
เอาไม้ใส่แล้วมาน้ำกันนะบ่เนี่ย
ว้าว
มาหลายตัวเท่เพิ่นแล้วที่ไหนเนี่ย
<laughs> โอ้เนี่ยเพื่อ
เอ้าอันนี้คือออกแล้วเนี่ย
อันนี้เอาไปสูงเนาะเตี้ยตัวเตี้ยเตี้ยเอง
แสดงว่า นี่ยัง
โอ้สวยสวยสวย
เรื่องของน้ำปลาบัญชาด้วยเนี่ย ที่เป็นเส้นอันเขานั่นบ่
เขาตัวต้นเตี้ยเตี้ยดิ เขาเตี้ยดิ
เขาพันยังก็
เขาต้นน้อยดิ
ร้อย
นี่ไงอันนี้มันสูงมาที่เนี่ย
กว่ามือเนี่ย คนละพัน
อันนี้สูง
ว้า
อ้าวไปไหนไปไหนไปไหนเฮ้ย
อุ้ยพ่อ
มันเละไปเหรอ
<laughs>
ไปไหน
ลุยอย่างเดียวค่ะ
โอ้มันหนักแค่รถอ่ะสู
โอ้ยให้โฟลง
โอ้ยโอ้ยโอ้ยตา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 ยรถอ่ะ
อ้าว <laughs>
โอ้ผมมีแหงเลยวะ รถอ่ะ โอ้ ของกูงามเหมือนกันเขาน่ะ
ผู้ใดว่าโฟน้ำเต็มเลยผู้น่ะ สูงมาก
มาเบิ่งนาเด้อครับมาเบิ่งนาเด้อ
มาดูนา ว้ายเดินไม่ได้เนี่ย สนามโอ้ย
มาเบิ่งนาเด้อ โอ้งาม พอดีเลย
เขางามอีหลีวะ
พอตั้งได้ล่ม มันไม่มีงวงอ่ะ
เขียวชอุ่มเลย
บ่ท่วมดอก เบิดแล้วคนน่ะ
แม่น
เนี่ยตั้งท้องแล้วน่ะเธอ
แม่นเริ่มตั้งแล้ว อ้าน้ำบักหลายวะ พูดอ่ะ โป้มาหาปลาขอนบัดที่เนี่ยตอนนั้นน่ะ
พากันมานอน
ปลามันก็จะขอดขอน
พากันมานอนหาปลาใส่เบ็ดอยู่นาเราเจ้าน่ะนี่เด้
นอนหมองนี่ติ
นี่เด้เนี่ยต้องมีคนมานี่เด้
ป๊าด
นี่
นอนหมองนี่ติ
หลักฐานเขามาเอาปลา หลักฐานเขามาเอาปลา
โอ้ย
โอ้ มานั่งเบิ่งนามานั่งเบิ่งนาอีหลีอะ
น้ำหลายๆ
หึนั่งเบิ่งนาอีหลีติ
บ่มีหม้องย่างเลย
โอ้ ย่างไปแหม
บ่
ย่างไปหาเบิ่งนาเนี่ย
บ่ไปดอก
นี่ไปได้โอ้โถ
ไปบ่ได้ดอก
สวยงามหลาย
ตกน้ำตกท่า
เอ้า ตกก็สิช่วยอยู่ดอก
สูงหลาย
ตกก็สิช่วยอยู่
ให้มันแห้งลงบ้างจักหน่อยแล้วมันมีคูคันนาน่ะค่อยเดินได้เนี่ยให้มันออกฮวงน่ะค่อยงาม
บ่มีรถน้ำก็ส่ำนี้ล่ะ
เนี่ยไม่อันนี้ไม่พูดถึงว่ามันลด ไอ้ตอนที่มันตั้งท้องน่ะมันลดอยู่หนาหนาวไปเนี่ยอันนี้น้ำมันออกมาจากตรงนี้ได้เนี่ยเธอ
ธรรมดาเพราะว่าน้ำมันหลายแล้วนี่เด้ เนี่ยออกด้วยเขาอะ
อ๋อต้องเอาออกลายก็นี่
เขามันออกแล้วเนี่ย
เรื่องคนเนาะน้ำมันค่อยผ่อนอ่ะ
นั่นล่ะ เขาเริ่มออกแล้ว
เพลงนี้ชื่อเพลงอะไร
ย่างเบิ่งบ่ได้ดอกต้องรอให้น้ำลดแล้วก็ออกงวงก่อน
ออกหัวน้อยงามล่ะ
แม่น
หาปลาขอนพร้อมปุ่นน่ะ ก็ดีอ่ะ
ไอ้แฝมาหาปลาขอน กับฟัว แล้วก็มานอนตูบเนี่ย แล้วก่อไฟหาปลาหาอยู่หากิน บ่ได้กินก็บ่ต้องกิน
ที่มีปลาบ่วะเธอ มาย้อนเบ็ดแป๊บนั่งเล่นได้แต่
ไปถึงไหนด้วยเนี่ย สิได้กลับซั่นเด้อมันจะบ่ย่างไปเบิ่งนะ
บ่แล้ว
หึเป็นหยัง
มันมีแต่น้ำ
หึ ติ ติบ่ไปเบิ่งเด้อ
บ่
ติ
พูดนะ เฮ้ยเธอว้าน่ะ
แม่นหยัง
น้ำมันไหลเนี่ยจะเอาเบ็ดมา
ปลาลูกคอกติ ปลาลูกคอกติ
ย้อนเออบ่มีโมเมนต์
โอ้
เนี่ยน้ำมันไหลออกมาจากนี่เนี่ยโฟมันน้ำมันไหลจากนี่หรือมันไปไหลไปนี่วะเนี่ย
ค่อยมาหาดอก ค่อยมาหาดอกเอ้า สวยอยู่บรรยากาศอะ
โอ้ย
เอามาเก็บ
น้ำ
มันก็ไหลลงห้วยนั่นล่ะน้ำ
ไหลมันไหลลงห้วย เพราะว่าน้ำมันไหลหลาย
เก็บภาพไว้สวยซะได้กลับบ้าน โอ้ยโถ งามบ่ฟูเธอว่า นะ
งามเนาะ งามอยู่ เขียวเบิดเลยอ่ะ
ติ โอ้มาเบิ่งนาดีเนาะพวกเจ้านี่เนาะ เบิ่งนาอีหลีเหรอพวกเจ้า อ่ะโอเคพอแล้ว
จะมาเบิ่งเนาะ
น้ำลดแล้วค่อย
ค่อยมาใหม่
มาเบิ่งใหม่เออ
น้ำเยอะมาก
น้ำลดเข้ามาดูนาใหม่
เดินลุยไปบ่ได้ดอกเนี่ยหลายๆค่ะ อ๋อ ต้นนี้หน่อย แล้วใบไม่เยอะมีแต่ห่วง แล้ว อุ้ย นี่ พุ่นน่ะ โหจริงๆลูกแม่มันนั่นแหละตอนนั้นน่ะ แม่นบ่เธอแม่นปลาลูกคอกบ่ ปาด เสียงเมื่อกี้เสียงแม่มันนั่นแหละ เฮ็ดจั่งใดสิได้มันโอ้เบิ่ง เบิ่งงวงเขา แม่ว่ามันได้หลายเด้ หนาปึ๊บเลยอะงวงเขาเพิ่นน่ะ พุ่นอะเล็กๆน้อยๆยังขึ้นเลยเนี่ย โอ้ บ่เคยทำให้กินเลยมันจะยังไม่ได้ออก อีกจักหน่อยก็เหลืองเลยเด้เนี่ย งามมันก็สิงาม
ตะเวนสวย เห็นน้ำ ทางน้ำน้ำแบบอู้
โอ้ย
ตะเวนลับขอบฟ้า
สวยมาก
ตะเวนลับขอบฟ้า นี่แหละธรรมชาติบำบัดอะ
โอ้
ธรรมชาติบำบัด
ถ้ามีปลามาเนาะโอ
ธรรมชาติบำบัด
้
อ๋อจริงตะเวนลับขอบฟ้าแล้ว
ได้ สวยสวย
สวยมากเลยนะ กลมดีเลยใช่ไหม ปานไข่แดง
อื
ซูมได้ไหมซูมสองเข้าไปสิ
ม
มันกำลังค่อยๆเลื่อนลงน่ะ เออนั่นแหละ เอาไปจนมันมุมเลยนะ ครึ่งแล้ว
อืม
ซูมไหมซูมสองไหม
สองแล้ว
เมื่อแกโฟกัสตรงหน่วยมันน้ำ มันค่อยๆเลื่อนลง ไว้เปรียบเนาะ
อืม แป๊บเดียวดิเนี่ย เดี๋ยวก็จะ ตะวันรอบขอบฟ้า
สวยว่ะ ไวอีหลีวะเนาะ น่ะ เออมันหมุนไวเติบไปเนาะ วันเวลาโลกเขาเนี่ย อ่ะโฟ มันเลื่อนไปน่ะ ไม่ถึง5 นาทีอ่ะ ครึ่งหน่วยแล้วเนี่ย
อืมเดี๋ยวจักหน่อยก็ลงเต็ม
เนี่ยร่วมตัวเราอ่ะ คลิปหาดูยากล้านวิวอ่ะ
ลงไปแล้ว
มันเบิดหน่วยแล้วเนี่ย
ลงไปแล้ว ลงไปแล้ว
ครึ่งหน่วยแล้ว
อืม ตะวันลับขอบฟ้า อืม
ลงไว้ดีวะเนาะ มันจะลงอ่ะ โอเค